สงสัยนี่ Tesla x94 จะมาแบบแผน ปล่อยเพื่อนวิ่งเล่นไปครับมีโกเหนียวเป็นใช้ได้นะฮะ เชลซีมีคนแซวมา เอาครับยังไงครับ อ่าสำหรับ ท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสีชมพูที่ท่านเห็นผูกอยู่เนี่ยครับก็คือฝั่งของธัญบุรีต้นกล้านะครับจากอ่าราชมงคลธัญบุรีนะครับส่วนสีฟ้านี่จะเป็น Tesla x94 จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แต่ยิงไปแล้วเอาเขี่ยเบาๆนะครับ เมื่อกี้ลองยิงไกลอยู่แล้วโกลรับได้นะครับทีนี้ยิงใกล้ๆดีกว่า เดินมาแล้วครับจ้ำมาแล้วจ้ำมาแล้วครับ สำหรับหุ่นยนต์ที่ท่านเห็นนี่อาจจะมีราคานี้ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องสั่งมอเตอร์มาจากต่างประเทศนะครับ แต่ว่า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่เข้าเป็นทุนในการคิดทำหุ่นยนต์ให้เรานะครับก็คือบริษัทซีเกตนะครับ
ที่คุณผู้ชมลองสังเกตตรงนี้นิดนึงค่ะจะเห็นว่า โอ้ โอ้ มีลักษณะปลายตูดค่ะลุ้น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 
เอาแล้วครับไปมุมเสาแล้วครับยังไงครับจะเตะบอลจะเตะเสาครับต้องดูครับ ทิศทางอย่างนี้นี่โอ้ไม่น่าพลาดครับไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาดครับ ไอ้ยา รู้สึกยากจะสูงไปแล้วตรงนั้นครับโอ้โหสะดุดไปเลย แต่หุ่นยนต์ทีมเทสลาเก้าสี่นี่ก็ไม่ทำอะไรครับส่ายตูดไปส่ายตูดมาอย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับขนาดของหุ่นยนต์นะครับอาจจะสังเกตว่าแต่ละทีมเนี่ยจะมีความสูงที่แตกต่างกันนะครับสำหรับกติกาการแข่งขันเนี่ยก็คือมีให้หุ่นยนต์เนี่ยมีความสูงตั้งแต่ สามสิบเซนติเมตรจนถึง หกสิบเซนติเมตรนะครับซึ่ง ระดับอินเตอร์หรือ World Cup เรียกกันว่าอ่า อ่า kid size นะครับ kid size เด็กนั่นเองนะครับ แต่ว่าในการแข่งขันในต่างประเทศเนี่ยของหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์จะมีทั้งหมดสามระดับก็คือ หุ่นยนต์ kid size teen size และก็ adult size นะครับ สำหรับ teen size เนี่ย เมื่อปีที่แล้วก็มีตัวแทนจากประเทศไทยไปแข่งหนึ่งทีมก็คือทีม เค เอ็ม ยู ที Kicker นะครับไปคว้ารองแชมป์โลกมานะครับ ยังไงครับยิงว่าวแล้วครับเจอบอลแล้วยังไงครับ ถ้าวิ่งเลยนี่โดนนะครับโอ้ บอกได้ทันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหุ่นยนต์ทีม Tesla x94 นี่ยังไงครับ วิ่งไปเรื่อยเลยนะครับ จะ เข้าไหมโอ้โห ผมว่านี่ต้องให้ฝ่ายสนามเช็คสนามนะครับสงสัยหญ้าจะยาวเกินไปครับบริเวณนั้นนี่ว่าวตลอดเลยนะฮะ นะครับเจอบอลแล้ว เขียนนิดนึงครับ ยังไงครับยังไงครับ จะเป็นประตูแรกไหมประตูแรกไหมโอ้โห สงสัยสายตาจะสั้นไปหน่อยนะฮะ ยิงว่าวตลอดเลย โอ้โหยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับเข้าไปแล้ว ยังไงครับบอลไกลๆมองไม่เห็นยังไงนะครับตอนนี้ ตอนนี้นี่เหลือเวลาประมาณสี่นาทีนะครับ ครับการแข่งขันที่นี่เรียกว่า อัศจรรย์ในความจุนี่เยอะเหมือนกันนะครับ ยังไงครับโกเซฟไหมล้มไหม เรียกว่าเป๊ะ
กรณีนี้เนี่ย หุ่น ตัว striker เนี่ยก็จะต้องมองหาโกนะคะสำหรับตัวนี้เขาจะต้องมองดูว่าโกสีฟ้าแล้วถึงจะทำการ พยายามที่จะเลียงเข้าบอลนะคะ ให้เท้าเนี่ยอยู่ห่างบอลในระยะที่กำหนดนะคะเพื่อที่จะเตะได้
ถ้ามีเพลงประกอบการแข่งขันนี่สงสัยจะเป็นการแต่งเต้นแล้วนะฮะตอนนี้ ไม่เล่นบอลกันเลยครับ มีสเต็ปใครสเต็ปมันนะฮะตอนนี้ แหม สังเกตดีๆครับ ดูจาก แล้วครับ กรรมการไม่พอใจเรียกดรอปบอลเลย การชิง แชมป์เอเชียของฟุตซอลไทยครับ แต่เราทำเต็มที่แล้วครับ แล้วครับกองหลังออกมาเล่นเองแล้วครับ เขาบอกว่า ได้ยินแว่วๆมาว่า ตัว หมายเลขหนึ่งของทีมธัญบุรีต้นกล้านี่ชื่อทิศดีครับชื่อไทยมากเลยครับ ส่วนทีมอ่า Tesla x94 เนี่ยจะเป็นชื่อเอเลี่ยนหนึ่งเอเลี่ยนสองเอเลี่ยนสามนะครับ เตะหัวแล้วครับไม่พอใจเตะหัวแล้วครับ ยังไงครับ เล่นท่ายากเลยครับ เออ แหม กรรมการนี่ไม่ ไม่ถนอมหุ่นเลยครับ หัวใจด้วยครับหุ่นชักแล้วครับหุ่นชักแล้ว เอาลุกขึ้นเองได้ด้วยครับโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันนะครับ